สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เขารับชมคลิปและชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องหามาได้แล้วก็จะมาการ แกะเปลือก เสร็จแล้วก็รอเจ๊ให้การ มาเสริมหรือมาสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนจะรอให้เจ๊มาทำ ผมจะมาแกะเปลือก หรือว่า ชำแหละหน่อไม้ไว้ก่อนนะครับพี่น้อง หามาได้แบบสดๆเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องมา ดูวิธีการ พี่น้อง หน่อนี้โอ้โห สุดยอดเลย หน่อนี้หน่อใหญ่มากเลยพี่น้อง ใหญ่มากเลยนะหน่อนี้โอ้โห พี่น้องเห็นไหม หน่อใหญ่มากเลย ดูดิ น้อง แกะเปลือก ไว้รอเจ๊แล้วเจ๊กลับมาจากขายของเราจะให้เจ๊ มาจับ หรือมาเสริม เสร็จแล้วเราก็เอาไปต้ม ให้มันจืดครับพี่น้อง ตัวนี้มันยังแก่อยู่พี่น้อง หน่อเบลอเบล่าเลยพี่น้องหน่อ สุดยอดเลย หน่อเดียวได้หม้อ ดูนี่เนาะ หน่อเดียวได้หม้อเลย แต่หน่ออ่อนๆนะพี่น้องหน่อไม้ช่วงนี้ฝนตก มันออก ผมไม่ได้เข้าไปนานเลยนะ หน่อนี้ก็หน่อใหญ่อะ อันนี้ก็ใหญ่ แกะเปลือกรอเจ๊ มันน้ำท่วมนะพี่น้อง ต้นหน่อไม้ต้นเนี้ยน้ำมันท่วม น้ำมันแห้งลงนั่นนะ แต่ก่อนน้ำมันท่วมต้นเลยนะ เนาะ หน่อสวยๆงามๆ แกะเปลือก ไปรอเจ๊มา ทำการ จักหรือมาเสริมหน่อไม้ เสริมเสร็จแล้วก็จะเอาไปต้ม แบ่งไว้กิน นานๆได้พี่น้อง อันนี้จะเป็นแหนงมันแหนงเล็กๆแหนงเล็กๆก็เอา แหนงเล็กๆนี่อร่อยนะ เนาะ ได้สองหม้อแกง มันใหญ่มันเยอะ ได้มาพอสมควรอยู่นะแกงในหม้อใหญ่ๆเลยนะ กี่นาทีแล้วนี่ โอ้ไม่กี่นาที เนี่ย ล้างน้ำ รอเจ๊กลับมาจากที่ทำงานก่อน ให้เจ๊ทำการเสริม เดี๋ยวหน่อสุดท้าย เสร็จแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บๆ